สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์ทั่วไทยนะฮะเหนือกลางอีสานใต้ข่าวใหญ่ครบรสที่นี่นี่ครึ่งเดือนแล้วนะฮะผ่านมาครึ่งเดือนของกันยายนแล้ว15กันยายนพุทธศักราช2563ครับ
ยิ้มรอเลยค่ะคุณผู้ชมวันนี้อีกหนึ่งวันและพรุ่งนี้เช้า
ใจจดใจจ่อ <laughs> ให้การไว้กับตำรวจ เบื้องต้นก็จะมีการสอบปากคำเพิ่มเติม แล้วก็ประสานส่งตัวน้องไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลก่อน แล้วจะติดตามตัวในพอมาดำเนินคดี เพราะว่าน้องอายุแค่ 16 ปีเท่านั้น ก็จะโดนข้อหาพรากผู้เยาว์เพื่อไปกระทำอนาจารแล้วก็ข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวครับ
ครับพักครู่เดียวฮะช่วงหน้าเตรียมไว้เลยที่หน้าจอทีวีฮะเป็นเหตุการณ์3ชายฉกรรจ์บุกจับวงไพ่วงหนึ่งฮะไปไปมาใครอะใครถามชาวบ้านถามว่า3คนนี้ตกลงแกเป็นใครเนี่ย
ครับ
บัตรก็ไม่มีป้ายอะไรก็ไม่บอกเครื่องแบบก็ไม่มีเลยแต่พอมาถึงตบคนแก่ก่อนเลยฮะช่วงหน้าติดตาม
เงินช่วยเหลือหรืออุดหนุนเนี่ยครับเป็นศัพท์เฉพาะเลยนะฮะในพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน พุทธศักราช 2545 นะครับ พูดง่ายๆว่าเป็นเงินแบบให้เปล่าแก่บุคคล 3 ประเภทนะครับคือประเภทแรกก็คือผู้ประกอบกิจการ ประเภทที่ 2 ก็คือผู้ดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนะครับและส่วนที่ 3 ก็คือว่าเป็นศูนย์ประเมินความรู้ความสามารถที่เป็นหน่วยงานของรัฐนะครับวิธีการที่จะให้ได้เงินช่วยเหลือหรืออุดหนุนเนี่ยข้อแรกก็คือว่าจะต้องส่งเงินสมทบเข้ากองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานครบนะฮะแล้วก็พัฒนาลูกจ้างตนเองครบนะฮะก็จะได้เงินช่วยเหลือหรืออุดหนุนเนี่ย10%สำหรับปีหน้านะฮะ2564นะก็จะเพิ่มจากอัตรา10%เป็น25%ผู้ประกอบการจะต้องพัฒนาลูกจ้างตนเองเนี่ยเกินกว่า70%คนที่71ขึ้นไปเนี่ยก็จะได้รับเงินช่วยเหลือหรืออุดหนุนเนี่ยอีกหัวละ200 บาทส่วนที่ 3 ก็คือว่าผู้ประกอบการจะต้องจัดทำมาตรฐานฝีมือแรงงานของตนเองนะครับแล้วก็นำไปใช้ในการทดสอบฝีมือลูกจ้างของตนก็จะได้รับเงินช่วยเหลือหรืออุดหนุนเนี่ยสาขาละ 10,000 บาทข้อ4เนี่ยก็คือส่งลูกจ้างเข้าทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแล้วก็จ่ายค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือนะฮะไม่น้อยกว่า180 วันก็จะได้รับเงินช่วยเหลือหรืออุดหนุนเนี่ยหัวละ 1,000 บาทไม่เกิน 100,000 บาทอีกส่วนหนึ่งก็คือการสร้างนวัตกรรมเพื่อมาใช้ในการพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยก็จะได้รับเงินช่วยเหลืออุดหนุนเนี่ย 100,000 บาท ครับสำหรับผู้ดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนะก็จะมีอยู่ 2 หลักเกณฑ์ที่สามารถทำได้แล้วก็จะได้เงินช่วยเหลืออุดหนุนนะครับอย่างแรกก็คือว่าทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนะครับแล้วก็มีผู้ผ่านการทดสอบเนี่ยตั้งแต่100 คนขึ้นไปเนี่ยนะก็จะได้เงินช่วยเหลืออุดหนุนเนี่ย 10,000 บาทถ้าเกิดผู้ผ่านการทดสอบเกินไป75ก็จะเพิ่มไปอีก 1 เท่าก็คืออีก 10,000 บาทนะครับสำหรับปีหน้าเนี่ยเราก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 20,000 บาทส่วนที่ 2 ก็คือว่าได้ทดสอบผู้ที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานส่งไปทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาตินะครับก็จะให้เงินช่วยเหลือหรืออุดหนุนตามจำนวนเงินที่ใช้จ่ายไปในการทดสอบก็สถานประกอบกิจการทั่วประเทศนะฮะถ้าสนใจที่จะขอรับเงินช่วยเหลือหรืออุดหนุนก็ติดต่อได้ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานหรือสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานทั่วประเทศหรือติดต่อที่กองส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับที่เบอร์โทร 02 643 6039 ครับ